หากพูดถึง landlord เจ้าของที่ดินในไทยนะครับจะนึกถึงเจ้าสัว ซี พี นะครับเจ้าสัวเจริญนะแต่คุณรู้ไหมครับว่าในวงการเนี่ยยังมีช้างหลับอยู่อีกอันหนึ่งนะครับซึ่งเป็น landlord ที่บรรดาเจ้าสัวเนี่ยนะครับยังต้องหวาดกลัวเลยและนี่คือการรถไฟครับจะลงทุนมูลค่าหลายหมื่นล้านหลายแสนล้านในเมืองไทยเกิดอะไรขึ้นในคลิปนี้เล่าให้ฟังครับ อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยงอยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้างคอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับมั่งคั่งด้วยอสังหาโดยใช้ระบบการเงินฉบับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงนะฮะนี่คือสัมมนาที่ดีที่สุดของผมนะครับการันตีด้วยผู้เรียนเนี่ยนับพันคนเลยทีเดียวนะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับสวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมคิมครับผมนักลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แล้วก็เจ้าของหนังสือที่ชื่อว่าความลับอสังหาที่คนรวยไม่เคยบอกคุณนะครับคุณอยู่กับช่อง Property Expert Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องอสังหาริมทรัพย์ถ้าคุณรักอสังหาเนี่ยเราคือเพื่อนกันครับในคลิปนี้ชวนคุยเรื่องของ landlord คนสำคัญเป็นเหมือนช้างหลับในวงการอสังหาการรถไฟแห่งประเทศไทยนั่นเองครับรู้ไหมครับว่าพอร์ตอสังหาของการรถไฟตรงนี้นี่นะครับมีมูลค่าหลายแสนล้านเลยนะครับก็เรียกขึ้นแท่น landlord ของเมืองไทยเราเลยก็ว่าได้นะครับปัจจุบันเนี่ยนะครับกำลังเริ่มจัดสรรพื้นที่นะครับให้เช่าให้ลงทุนนะครับมูลค่าเนี่ยหลายหมื่นไร่เลยครับก่อนอื่นเนี่ยขอพูดถึงที่มาของการรถไฟแห่งประเทศไทยกันก่อนนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยชื่อว่ากรมรถไฟนะครับซึ่งก่อตั้งโดยรัชกาลที่ห้าครับก็คือเมื่อก่อนเนี่ยนะครับขนส่งเมืองไทยเนี่ยก็เป็นทางเกวียนซะเป็นหลักนะและเหตุผลในการสร้างกรมรถไฟในสมัยนั้นนะครับนั่นคือทางรัชกาลรัชกาลที่ห้านี่นะครับต้องการปกป้องประเทศจากการล่าอาณานิคมนะครับจากทั้งฝรั่งเศสและก็ทางอังกฤษครับซึ่งปกติแล้วนะครับแม่น้ำลำคลองหรือว่าทางเกวียนเนี่ยนะฮะมันก็ไม่ได้เพียงพอที่จะบำรุงรักษาพระราชอาณาเขตเอาไว้ได้นะครับอีกทั้งเนี่ยราษฎรที่ห่างไกลเนี่ยอาจจะมีความโน้มเอียงไปอยู่ที่อื่นก็ได้นะแบบว่าไปประเทศใกล้เคียงอะไรแบบนี้เพราะว่าเข้าเมืองเราค่อนข้างยากนะครับดังนั้นนะครับกรมรถไฟตรงนี้เนี่ยก็สร้างมาเพื่อที่จะเชื่อมโยงนะครับทางชายแดนทำหัวเมืองต่างๆนาเพื่อปกครองให้เป็นปึกแผ่นแล้วก็ตรวจตาป้องกันการลุกรานนั่นเองครับซึ่งรถไฟสายแรกของไทยเรานะครับก็คือกรุงเทพนครราชสีมานะครับและปัจจุบันนี้เนี่ยก็ทำการปิดตัวลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งในปี สองสี่เก้าสี่ นี่นะครับก็ได้ทำการเอาการรถไฟเนี่ยนะฮะออกมาเป็นเอกเทศมากขึ้นนะครับก็เปลี่ยนชื่อจากกรมรถไฟครับเป็นการรถไฟแห่งประเทศไทยจนถึงทุกวันนี้นั่นเองครับต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้าใครเนี่ยคิดถึงการรถไฟนะก็จะนึกถึงองค์กรนะครับที่ค่อนข้างใหญ่เทอะทะแล้วก็มีหนี้สินแบบบานเลยนะฮะซึ่งเอาจริงๆเนี่ยมันก็ใช่นะครับการรถไฟของเราเนี่ยมีหนี้สะสมอยู่ราวๆ หนึ่งแสนหกหมื่น ล้านบาทเลยทีเดียวครับก็เรียกว่าไม่ได้น้อยหน้าการบินไทยเลยนะครับที่มีการขาดทุนสะสมในปี หกสามเนี่ยสูงถึง หนึ่งแสนสี่หมื่น ล้านบาทเช่นเดียวกันครับก็ต้องบอกนะครับว่าการทำรถไฟเนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างท้าทายเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าต้องลงทุน ค่อนข้างเยอะระบบรางนะครับแล้วก็เรื่องของอุปกรณ์เทคโนโลยีนะครับอุปกรณ์ด้านความปลอดภัยเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็ในฝั่งของแรงงานเนี่ยนะฮะรถไฟเนี่ยใช้แรงงานค่อนข้างเยอะรวมถึงมีสวัสดิภาพแรงงานทำให้ต้นทุนด้านค่าแรงอะไรพวกนี้มันก็สูงกว่าอุตสาหกรรมอื่นๆนะครับรวมถึงแบบว่ามีความท้าทายเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองด้วยนะครับสงครามด้วยนะครับทำให้รถไฟเนี่ยก็ไม่ค่อยจะอยู่รอดกันมากสักเท่าไหร่นะครับหลายรายก็เจ๊งกันไปเยอะครับแม้จะเป็นรายใหญ่ระดับโลกก็ตามนะครับตัวอย่างเช่นตัว Penn Central Transport Company นะครับในอเมริกานะซึ่งที่นี่นะครับถูกฟ้องล้มละลายในปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ นะครับถือว่าเป็นการล้มละลายครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกาในสมัยนั้นเลยครับแม้กระทั่งในปัจจุบันนี้เองก็ตามนะครับในจีนเองก็ตามในบางเมืองนะก็ขาดทุนกระจุยนะครับทางญี่ปุ่นเองก็เหมือนกันครับหลายเส้นหลายสายนี่นะครับโดยเฉพาะที่เป็นออกขอบๆหน่อยเนี่ยก็ขาดทุนแบบย่อยยับครับลองนึกภาพว่าญี่ปุ่นเองเนี่ยเป็นประเทศที่แบบคนส่วนใหญ่เนี่ยนะครับนั่งรถไฟเป็นเรื่องธรรมชาติเป็นเรื่องแบบแมสเลยบ้านเรายังชอบขับรถส่วนตัวอะไรแบบนั้นเนี่ยการคุ้มค่าคุ้มทุนเนี่ยนะครับมองเลยว่าญี่ปุ่นยังไม่รอดแล้วไทยเรามันก็ค่อนข้างยากนะครับแต่ก็นั่นแหละครับกลับมาในมุมของรถไฟกันบ้างนะครับถึงว่าการทำเงินจากรถไฟจากค่าตรงค่าตั๋วการบริหารการบริหารเนี่ยจะมีความท้าทายมากมายก็ตามนะครับเดี๋ยวเกิดภัยธรรมชงธรรมชาติต้องซ่อมต้องซ่อมโอ้โหปวดหัวปวดกระบาลครับแต่สิ่งที่รถไฟเนี่ยมีหนักๆในก็คือเรื่องของที่ดินนั่นเองครับเรานึกภาพนะครับว่าเส้นทางรถไฟทั้งหมดเนี่ยเป็นของการรถไฟนะครับรวมถึงบริเวณนะครับที่ดินรอบข้างทางรถไฟด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับในวงการอสังหาริมทรัพย์แล้วเนี่ยต่อให้ทำธุรกิจไม่ค่อยจะรอดขาดทงขาดทุนนะครับแต่ว่าเวลหรือว่าความมั่งคั่งส่วนใหญ่เนี่ยจะตกอยู่ที่ที่ดินบางคนอาจจะกำไรก็ได้นะครับเช่นบางคนทำปั๊มน้ำมันครับค้าขายน้ำมันไม่ค่อยได้กำไรแต่ว่าที่ดินเนี่ยนะครับปั๊มน้ำมันกลางเมืองเนี่ยเติบโตทะยานเลยเรียกว่าขายที่ดินเนี่ยกำไรเยอะกว่าขายน้ำมันก็มีครับซึ่งตัวการรถไฟเองเนี่ยครับมีหนี้สะสมค่อนข้างเยอะเนี่ยก็มีมาตรการนะในการที่จะมาแก้ไขหนี้นะครับหันซ้ายหันขวาเนี่ยแหมก็มองไปเห็นที่ดินที่มีมหาศาลแล้วแต่ที่เนี่ยอยู่กลางเมืองที่ทำเลดีๆทั้งนั้นนะครับก็จึงเกิดโปรเจกต์นะครับการเอาทรัพย์สินของทางการรถไฟนี่นะครับออกมาทำงงทำเงินครับใช้หนี้ฮะซึ่งรฟทนะครับก็ตั้งบริษัทลูกนะฮะเป็นบริษัทรถไฟพัฒนาสินทรัพย์แล้วก็เพื่อทำการล้างหนี้แสนล้านครับก็ต้องถือว่านี่คือหนึ่งใน landlord คนสำคัญของเมืองไทยเลยก็ได้ครับบริษัทลูกนี้นะครับมีชื่อว่า เอส อาร์ ที Asset นะครับถือว่าเป็นความหวังของตัวการรถไฟเลยก็ว่าได้นะครับคือตามมติครม.เนี่ยก็แบ่งวิธีการสร้างรายได้เป็นสามตัวนะครับหนึ่งก็คือรายได้จากค่ารับจ้างบริหารสัญญาเช่าเดิมครับสองนะครับรายได้จากการให้เช่าช่วงนะฮะแล้วก็ร่วมทุนครับและสามครับรายได้จากการทำโครงการร่วมทุนกับเอกชนนั่นเองครับหากคิดถึงเรื่องพอร์ตที่ดินนะครับมูลค่ากว่า สามแสนล้านนะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้นะฮะมีรายได้เนี่ยจากการบริหารเพียงแค่ สองพันสี่ร้อย ล้านบาทเท่านั้นเองนะครับคิดเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าสินทรัพย์ครับอารมณ์ว่าถ้าคุณมี asset เนี่ยมูลค่าหนึ่งล้านบาทนะครับคุณได้ปันผลมาเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นคือ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นครับก็ต้องบอกว่ามันน้อยกว่าควรจะเป็นเยอะนะฮะรูทอีกนายนึงก็คือทรัพย์สินส่วนใหญ่เนี่ยยังไม่ออกมา monetize นะครับหรือว่าออกมาสร้างผลประกอบการสร้างรายได้หรือว่าลงทุนให้มันเกิดงอกเงยนะครับคือทางการรถไฟนี่ครับมีที่ดินที่ไม่ได้ใช้นะฮะเพื่อการเดินรถเนี่ยสูงถึง สาม มหมื่นแปดพัน ไร่เลยนะครับมูลค่า สามแสนล้านบาท ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็เริ่มเอาที่ดินแปลงที่สวยที่อยู่ใจกลางเมืองนี่นะครับออกมาบริหารก่อนครับหลายคนจะรู้จักนะฮะที่ดินตรงมักกะสันนะครับตรง Airport Rail Link นะครับติดกับทางอโศกติดกับทางพระรามเก้าตรงนั้นเลยนะครับซึ่งที่ดินแปลงนี้นะครับคนที่จะเข้ามาพัฒนาเนี่ยนะฮะก็เป็นคนเดียวกับคนที่ทำตัวรถไฟเชื่อมสามสนามบินนะครับเป็นเครือ ซี พี นั่นเองนะเขาก็มีแผนนะครับจะปรับปรุงมักกะสันตรงนี้เนี่ยนอกจากจะเป็นสถานีแล้วจะเป็นเหมือนฮับเป็น gateway ที่ อี อี ซี เลยนะครับจะสร้างเมืองกันตรงนี้เลยฮะโดยแผนการเนี่ยสูงถึง สี่หมื่น ล้านบาทเชียวนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบไร่ครับและถ้าคุณมองว่าตรงมักกะสันเนี่ยสี่ร้อยไร่ตรงนี้เนี่ยครับใหญ่แล้วนะฮะต้องเจอที่นี่เลยครับตรงศูนย์คมนาคมพหลโยธินครับพื้นที่กว่า สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ไร่นะครับหรือที่หลายคนเนี่ยรู้จักกันก็คือตรงบางซื่อนั่นเองครับต้องบอกตรงนี้ทำเลดีมากนะครับตรงแถวห้าแยกลาดพร้าวมีเซ็นทรัลลาดพร้าวครับมีตรงสวนจตุจักรกันนะครับแล้วก็ เอ็ม อาร์ ที เส้นสีน้ำเงิน Airport Link เส้นสีแดงนะครับก็เรียกว่าเป็นชุมสายรถไฟทั้งรถไฟที่มาจากข้างบนนะครับรถไฟที่มาจากหลายภูมิภาครวมถึงรถไฟฟ้ากลางเมืองด้วยเรียกว่าเชื่อมหมดเลยครับเอาตรงๆเลยนะครับแค่สถานีกลางบางซื่อเนี่ยก็มูลค่าไปกว่า สามหมื่น ล้านแล้วนะครับไม่รวมกับโปรเจกต์รอบๆอีกนะพื้นที่โดยรวมเนี่ย สองพัน กว่าไร่นะครับถ้าพัฒนาตามแผนจริงๆเนี่ยนะครับมูลค่าจะสูงถึง สามแสนล้านบาทครับยังไม่หมดนะครับนอกจาก สองพัน กว่าไร่นะครับตรงพหลโยธินแล้วนะครับนอกจากตรงมักกะสันสี่ร้อยกว่าไร่แล้วนะครับอันนี้เนี่ยอีกสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดไร่ครับอยู่แถวคลองเตยฮะซึ่งเป็นโครงการที่โดดเด่นมากเลยนะครับริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับมีตรงท่าลงท่าเรือจะมีทางพิเศษทางด่วนเนี่ยไปลงด้วยนะครับโดยแผนการจะสร้างเมืองเป็น mixed use ขึ้นตรงนี้นะครับมูลค่าเนี่ยกว่า แปดหมื่น ล้านบาทเลยฮะคือเอาตรงๆเลยนะครับเจ้าสัวเนี่ยเจออย่างนี้ก็หนาวเหมือนกันครับจะมีใครสักคนหนึ่งไหมฮะที่จะมีที่ดินพหลโยธิน สองพัน กว่าไร่นะครับมักกะสันสี่ร้อยนะฮะตรงคลองเตยอีกสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะครับแถมติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาทั้งนั้นเลยฮะมูลค่าเนี่ยโดยรวมเนี่ยผมว่าอาจจะเกือบหนึ่งล้านล้านได้เลยครับและยังไม่จบแค่ที่ดินกลางเมืองนะครับที่ดินตามแนวรถไฟเนี่ยก็ยังมีเยอะมากมายครับเช่นตรงภาคเหนือเนี่ยฮะย่านสถานีพิษณุโลกเนี่ยมีกว่าสามสิบเอ็ดไร่ครับอุตรดิตถ์สามสิบไร่นะครับลำปางยี่สิบสี่ไร่เชียงใหม่อีกห้าสิบไร่นะครับนครสวรรค์อีกเก้าสิบสองไร่ครับก็ตามสถานีรถไฟเนี่ยบริเวณรอบเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นของการรถไฟนะครับอย่างภาคใต้เนี่ยมีหาดใหญ่สามสิบไร่นะครับและอีสานครับมีที่ขอนแก่นอีกหนึ่งร้อยแปดไร่ครับซึ่งหากมองกันจริงๆแล้วนะครับการรถไฟเนี่ยมีที่ดินทั่วประเทศครับอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นสี่พัน ไร่เลยทีเดียวแต่ส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่เขตทางนะครับแต่ว่าถ้าเป็นพวกเชิงพาณิชย์จริงๆเนี่ยจะมีราวๆ สี่หมื่น กว่าไร่ครับก็มีการคาดการณ์กันนะครับว่าถ้าทำตามเป้าจริงๆเนี่ยนะครับแก้หนี้แน่นอนได้แน่นอนครับแสนล้านเนี่ยในสามสิบปีครับเอาจริงๆเนี่ยหลายคนก็จะมองว่าโหรถไฟไปทำอะไรมาทำไมขาดทุนเยอะอย่างที่บอกไปครับว่ามันมีความท้าทายเยอะในหลายมิติอยู่แล้วนะครับรวมถึงเนี่ยการทำโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยก็มาเพื่อบริการประชาชนที่มีรายได้ไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับดังนั้นมันก็ไม่คิดถึง กำไรเป็นสำคัญหรอกครับก็คงจะขาดทุนเป็นเรื่องปกติครับแต่เอาจริงเนี่ยมันก็ไม่แน่นะครับเพราะว่าอย่างตัวการบินไทยเองเนี่ยที่มีการปรับโครงสร้างนะครับเปลี่ยนแปลงผู้บริหารเนี่ยมันก็กลับมาทำกำไรได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็เตรียมจะเข้าตลาดหลักทรัพย์ใหม่ด้วยนะแต่ถ้าการรถไฟเนี่ยนะครับมาแปรรูปมาเปลี่ยนแปลงผู้บริหารหรือว่ามาจัดการอะไรให้มันใหม่ขึ้นเนี่ยนะครับให้เข้ายุคสมัยนะซึ่งนี้ก็บอกบอกไม่ได้ว่าการรถไฟนะแต่บอกว่าเฮ้ยพอโลกมันเปลี่ยนขึ้นเนี่ยนะครับมีการปรับปรุงองค์กรนะเก่าๆเนี่ยอาจจะมีที่ดีขึ้นเหมือนอย่างการบินไทยที่เราก็คิดว่ามันไงก็ไม่รอดนะการบินไทยเนี่ยหนี้มันก็บานขึ้นแต่ก็ยังกลับมาได้อันนี้สร้างความเซอร์ไพรส์อย่างมากดังนั้นในการรถไฟเนี่ยถือว่าเป็น landlord คนสำคัญของประเทศไทยอยู่แล้วนะครับที่ดินเนี่ยมีหลัก สองแสน ไร่นะรวมถึงที่กลางเมืองอีกเพียบมีศักยภาพในการที่จะปลุกปั้นพอร์ตอสังหาตรงนี้เนี่ยนะครับให้ได้รับรายได้คุ้มค่ากับอสังหาที่ดินของเขาอย่างแน่นอนนะครับรวมถึงไม่แน่อาจจะเกิดโครงการใหญ่ๆใหม่ๆที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศไทยด้วยนะฮะซึ่งคลิปนี้กำลังฟังเพียงเท่านี้ไงขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบนะครับขอบคุณที่ติดตามช่อง Property Expert ด้วยนะถ้าคุณรักอสังหาเนี่ยเราคือเพื่อนกันนะครับและใครสนใจเรื่องของ Insight ข้อมูลนะครับหรือว่าสัมมนานะครับมั่งคั่งด้วยอสังหาสำหรับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงโดยใช้ระบบการเงินเนี่ยก็แอดไลน์คลานนี้เลยนะผมจะเปิดรอบสดเนี่ยประมาณเดือนละครั้งนะครับใครมีเครดิตอยากจะลงทุนอสังหาห้ามพลาดเลยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนนะสุดท้ายถือได้นั่นกว่าก็เลยก่อนเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยงอยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้างคอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่าข้อได้เหมาะคนสี่ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิตสร้างเสเมนอย่างดีแต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไรและข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้างเสร็จไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับสามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะแอดไลน์มาได้ที่ แอท คิม Property Live นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ